Ruangritอนิเมะ ที เอช Present สรุปเนื้อเรื่องของตัวละครทั้งหมดจากเรื่อง Kimitsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับผม คลิปนี้เราจะไม่ได้สรุปเนื้อเรื่องของเหล่าอสูรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอสูรธรรมดาหรือ สิบสอง จันทาอสูร ซึ่งคลิปตัวละครที่เกี่ยวกับอสูรเดี๋ยวผมจะไว้ทำคลิปหน้าถ้ามีโอกาสได้ทำนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับผมเพื่อให้กำลังใจในคลิปต่อๆกันไปนะครับ หากไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูตัวละครหลักกันเลย คามาโดะ ทันจิโร่ อายุ สิบห้า ปี เป็นลูกชายคนโตของตระกูลคามาโดะ เด็กหนุ่มที่มีจิตใจบริสุทธิ์ และเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างมาก มีนิสัยซื่อตรงไปตรงมา และมีศีรษะที่แข็งยิ่งกว่าหิน จนถึงขนาดใช้โจมตีอสูรได้ และมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยม ถึงขั้นทำให้สามารถรับรู้ความรู้สึกของมนุษย์และอสูรได้ ซึ่งในยามต่อสู้นี้ ทันจิโร่ไม่เคยลังเลที่จะลงมือสังหารอสูรที่ทำร้ายผู้คน แต่เมื่อรับรู้ถึงความเศร้าเสียใจของอสูรเหล่านั้น เขาจึงจะมอบความเมตตาให้เสมอ หลังจากที่เนซึโกะกลายเป็นอสูร ทันจิโร่ก็ได้รับการฝึกฝนจากอุโรโกดากิ อดีตเสาหลักผู้ที่ใช้ปราณวารี และได้เป็นผู้สืบทอดปราณวารีทั้ง สิบ กระบวนท่าคนล่าสุด เขาจึงเป็นศิษย์ผู้น้องของกิยูซาบิโตะและมาโคโตะ แต่ต่อมาเขาก็ได้ประยุกต์ในการใช้ระบำฮิโนคามิที่สืบทอดกันมาในตระกูล ซึ่งเป็นเทคนิคในการใช้ลมหายใจขั้นสูงที่ทันจูโร่พ่อของเขาได้ถ่ายทอดให้ ซึ่งจะส่งผลให้พละกำลังและความทรหดนั้นเพิ่มขึ้น ทันจิโร่ยังเป็นคนประเภทมองโลกในแง่บวก สามารถเข้ากับผู้คนได้ง่าย ตอนแรกก็ได้ถูกต่อต้านจากเหล่าบรรดาเสาหลักในองค์กรนักล่าอสูร เพราะเรื่องของเนซึโกะ แต่ภายหลังเขาก็ได้รับความชื่นชอบและการยอมรับจากเหล่าเสาหลักเกือบทั้งหมด คามาโดะ เนซึโกะ อายุ สิบสี่ ปี เป็นลูกสาวคนโตของตระกูลคามาโดะ มีนิสัยอ่อนโยน ชอบดูแลพี่น้อง เมื่อถูกทำให้เป็นอสูร ก็ทำให้ความสามารถในการสื่อสารด้วยคำพูดได้หายไป และดูเหมือนจะสูญเสียบุคลิกนิสัยบางอย่างเกี่ยวกับมนุษย์ แต่เธอนั้นยังคงสติเอาไว้ได้พอสมควร แม้จะกลายเป็นอสูรไปแล้ว แต่เธอนั้นไม่เคยที่ทำร้ายและดื่มเลือดของมนุษย์ ในยามปกติจะมีกระบอกไม้ไผ่ที่คาบไว้ที่ปาก เพื่อป้องกันไม่ให้เผลอทำร้ายมนุษย์นั่นเอง นอกจากนี้เนซึโกะยังมีความสามารถในฐานะอสูรอีกหลายด้าน เช่น มีพลังฟื้นตัวจากบาดแผล ร่างกายของเธอมีความสามารถในการขยายใหญ่และหดเล็กลงได้ และสามารถใช้พลังรักษาบาดแผลและขับพิษให้คนอื่นได้ และยังมีความแข็งแกร่งทางร่างกายที่เหนือกว่ามนุษย์และอสูรทั่วไปเป็นอย่างมาก อากาซึมะ เซนิสึ อายุ สิบหก ปี เป็นเด็กหนุ่มที่มีนิสัยขี้ขลาดตาขาว ซึ่งมองโลกในแง่ร้ายและไม่มั่นใจในตัวเอง แต่โดยเนื้อแท้แล้วเป็นเด็กหนุ่มที่มีจิตใจอ่อนโยน มีประสาทสัมผัสในการได้ยินเสียงกว่าคนทั่วไป หลังจากร่วมทีมกับทันจิโร่ เซนนิสึหลงรักเนซึโกะตั้งแต่แรกพบ เขาเป็นหนึ่งในนักล่าอสูรไม่กี่คนที่เจอเนซึโกะครั้งแรก แล้วไม่หวาดกลัวและไม่คิดจะทำร้าย เซนนิสึผ่านการฝึกหนักจากปู่คุวาจิมะ อดีตเสาหลักที่ใช้ปราณอัศนี ถึงแม้ว่าปู่แกจะฝึกอย่างหนัก แต่กลับใช้ได้เพียงท่าแรกกระบวนท่าเดียว คุวาจิมะจึงสอนให้เขาฝึกท่าเดียวนั้นเป็นอย่างหนักจนถึงบรรลุแล้ว ต่อมาเซนนิสึก็ใช้ท่าแรกของปราณอัศนี ซึ่งเป็นกระบวนท่าที่เจ็ดขึ้นมาใหม่ ซึ่งภายหลังเขายังแบ่งปันเคล็ดลับของวิชาบางส่วนให้กับทันจิโร่ไปใช้ประโยชน์ต่อด้วย ในยามปกติเซนนิสึเป็นคนที่รักตัวกลัวตายและขี้โวยวายมาก แต่เมื่อหมดสติร่างกายที่ผ่านการฝึกหนักจะมาเคลื่อนไหวในการต่อสู้ได้เอง เพราะยังคงจดจำวิชาที่ใช้ได้นั่นเองฮาชิบิระ อิโนสุเกะ อายุ สิบห้า ปี เป็นเด็กหนุ่มที่สวมหัวหมูป่าไว้แทบจะตลอดเวลา เขานั้นมีนิสัยที่เลือดร้อนโผงผางและชื่นชอบในการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจ และยังชอบเอาชนะจนถึงขั้นกวนประสาทคนอื่น เขานั้นมีประสาทสัมผัสในการรับรู้เหมือนสัตว์ป่าที่สามารถรู้ถึงอันตรายและความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายได้ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาในสังคมมนุษย์ ทำให้ตรรกะความคิดของเขานั้นค่อนข้างแปลกและไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของคนทั่วไปมากนัก หลังจากที่ได้เข้าร่วมทีมกับทันจิโร่และเซนนิสึ เขาก็ได้เริ่มเปิดใจให้กับมนุษย์มากขึ้น อิโนสุเกะนั้นพัฒนาปราณสัตว์ป่าของตนเอง ซึ่งมีรูปแบบการโจมตีที่ลอกเลียนจากสัตว์ป่า สามารถโจมตีและต่อสู้ในมุมที่คาดไม่ถึง ไปจนถึงยืดหดกล้ามเนื้อและกระดูกได้ และยังมีความสามารถในการตรวจจับตำแหน่งของศัตรูได้อีกด้วย ซึยุริ คานาโอะ อายุ สิบหก ปี เป็นเด็กสาวผู้เงียบขรึมหน้าตายแห่งเรือนผีเสื้อ และควบคุมตำแหน่งที่พี่สะใภ้ของเนซึโกะ เดิมทีเธอเป็นเด็กกำพร้าที่ได้รับอุปการะจากเรือนผีเสื้อ ซึ่งถือว่าเป็นทั้งน้องสาวและศิษย์เอกของอดีตเสาหลักบุปผารุ่นก่อน นั่นก็คือโคโชคานาเอะ และเสาหลักแมลงโคโชชิโนบุ คานาโอะมีปัญหาในด้านการพูดจาสื่อสารเป็นอย่างมาก เพราะอดีตในวัยเด็กของเธอ ซึ่งทำให้เธอนั้นเสียประสาทสัมผัสในการรับรู้และความเจ็บปวด และไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ด้วยตนเอง ตั้งแต่ต้องรอคำสั่งของคนอื่น ซึ่งคานาเอะจึงมอบเหรียญเงินให้กับเธอ ซึ่งมาโยนใช้ช่วยในการตัดสินใจเวลาจะทำเรื่องต่างๆ ต่อมาทันจิโร่ก็สามารถเปิดใจของเธอได้ เธอจึงเริ่มหลงใหลทันจิโร่มาตั้งแต่นั้น และเริ่มแสดงอารมณ์และความรู้สึกออกมามากขึ้น คานาโอะได้เป็นผู้ใช้ปราณบุปผา ซึ่งเป็นการสืบทอดต่อจากคานาเอะ และเธอยังมีประสาทสัมผัสเรื่องดวงตาที่เหนือกว่าคนอื่นมาก ซึ่งภายหลังคานาโอะมีความสามารถแฝงเร้นในตัวที่สามารถพัฒนาขึ้นจนแซงหน้าอาจารย์อย่างชิโนบุได้อีกด้วย ซึ่งในที่สุดคานาโอะก็สามารถแก้แค้นแทนคานาเอะและชิโนบุพี่สาวทั้งสองของเธอได้ ในศึกสุดท้ายด้วยการร่วมมือกันของอิโนสุเกะ การจัดการกับโดมะ โดยเป็นแผนการสั่งเสียของชิโนบุที่เกี่ยวกับแผนที่ใช้พิษในตัวเล่นงานโดมะ และวางตัวให้คานาโอะตามสังหาร นอกจากนี้คานาโอะยังได้รับตัวยาที่ช่วยสลายพลังอสูรพกติดตัวไว้ เพื่อนำมาใช้ในกรณีฉุกเฉิน และกลายเป็นไพ่ใบสุดท้ายในการช่วยเหลือทันจิโร่ เมื่อเรื่องราวจบลง เธอก็ได้แต่งงานกับทันจิโร่ ลูกหลานของพวกเขานั้นได้สืบทอดเชื้อสายต่อมา และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขถึงยุคปัจจุบันในตอนจบของเรื่องราวนั่นเอง ชินาซึกาวะ เกนยะ อายุ สิบหก ปี เป็นน้องชายของซาเนมิ ซึ่งเขามีนิสัยเลือดร้อน มักหงุดหงิดอยู่เสมอ มีความแค้นกับพวกอสูรไม่น้อยไปกว่าใคร ซึ่งมีประสาทสัมผัสรสชาติสูง ซึ่งเขานั้นได้กินเนื้อของปีศาจ ซึ่งทำให้เขามีความสามารถพิเศษบางอย่างของพวกปีศาจอยู่ในตัว ในช่วงแรกเขาไม่ค่อยถูกชะตากับทันจิโร่เท่าไหร่ แต่สุดท้ายทันจิโร่ก็ได้เปิดใจเกนยะได้สำเร็จ เขามีปัญหาในอดีตกับพี่ชาย และอยากจะหาทางประสานสัมพันธ์ได้กลับมา แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ซึ่งเขานั้นได้รับการดูแลและฝึกฝนจากเกียวเม เสาหลักหินผา ส่วนตัวละครสำนักปานวาลีนะครับผม อุโรโกดากิ ซาคอนจิ อดีตเสาหลักผู้ใช้ปานวาลี เป็นนักดาบแถวหน้าขององค์กรนักล่าอสูร ซึ่งหันมาเป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนนักดาบที่จะเข้าสู่องค์กรนักล่าอสูร แต่ลูกศิษย์ที่เขาส่งไปเข้ารับการทดสอบทั้งหมดนั้นกลับเสียชีวิตในระหว่างการทดสอบ มีเพียงแค่กิยูเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ ซึ่งทำให้ซาคอนจินั้นไม่อยากจะฝึกสอนใครอีก กระทั่งกิยูส่งจดหมายมาขอร้องให้รับทันจิโร่เข้าฝึกวิชาเป็นนักล่าอสูรด้วยซาคอนจิเป็นคนที่ใจดีมาก เขารักและห่วงใยทันจิโร่กับเนซึโกะเสมือนลูกแท้ๆ เขาจับทันจิโร่เข้ามารับการฝึกอย่างเข้มงวด เพราะคิดว่าทันจิโร่คงจะไม่สามารถผ่านการฝึกได้ แต่ทันจิโร่กลับทำได้ และยังรอดกลับมาจากการสอบคัดเลือกเป็นนักล่าอสูรด้วย ในศึกล่าสุดกับมูซัน ซึ่งคาดว่าจะเป็นศึกตัดสินในการต่อสู้นับพันปี ซาคอนจิรับหน้าที่คุ้มกันและดูแลเนซึโกะที่นอนหลับหลังจากได้ยาที่ทำให้กลับคืนเป็นมนุษย์จากทามายโยะ ซาคอนจิมีลางสังหรณ์ว่าศึกกับมูซันอาจจะจบลงภายในคืนเดียว ซาบิโตะ ศิษย์เอกของซาคอนจิ และเป็นศิษย์ที่ร่วมรุ่นเดียวกับกิยุ เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ในฝีมือของดาบ และมีความเป็นผู้นำ นับว่าเป็นคนที่กิยูชื่นชมมาก และคิดเสมอว่าซาบิโตะนั้นคู่ควรกับการเป็นเสาหลักปานวาลีมากกว่าตน ซาบิโตะนั้นปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือทันจิโร่ในการจับเคล็ดลับวิชาปานวาลี และผ่านการฝึกขั้นสุดท้ายก่อนที่จะเข้าไปสอบคัดเลือกเป็นนักล่าอสูรซาบิโตะเสียชีวิตหลังจากการต่อสู้กับอสูรพันมือในป่าที่ใช้คัดเลือกนักล่าอสูร ส่วนกิยูรอดมาได้เพราะนอนหมดสติ ซึ่งทำให้ไม่มีใครรู้สาเหตุที่ทำให้ลูกศิษย์ของซาคอนจิถูกสังหารกันหมดจากอะไร กิยูรู้สึกผิดอยู่เสมอ ถ้าซาบิโตะยังมีชีวิตอยู่แทนที่จะเป็นเขา ซาบิโตะจะกลายเป็นนักล่าอสูรที่ยอดเยี่ยม และช่วยเหลือผู้คนได้มากกว่านี้ ซาบิโตะได้กลายเป็นวิญญาณออกมาช่วยฝึกทันจิโร่ ซึ่งทำให้เขาสามารถสำเร็จวิชาปานวาลีได้นั่นเองมาโคโตะ เด็กสาวที่เติบโตมาร่วมกับซาบิโตะ ซึ่งทั้งสองคนเป็นเด็กกำพร้าที่ซาคอนจิมารับเลี้ยงไว้ เธอนั้นเป็นเด็กสาวที่ยิ้มแย้มและจิตใจดี ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัว มาโคโตะก็เป็นหนึ่งในศิษย์ของซาคอนจิที่เข้ารับการทดสอบขั้นสุดท้ายเพื่อเป็นนักล่าอสูร แล้วก็พบว่าศิษย์ของซาคอนจิถูกสังหารโดยอสูรพันมือ เธอโกรธจัดจนไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดีพอจึงได้ถูกสังหาร ต่อมาวิญญาณของเธอกลับมาที่พำนับของซาคอนจิ แล้วเข้าร่วมกับวิญญาณของซาบิโตะเพื่อช่วยเหลือทันจิโร่ในการฝึกวิชาปราณวารีนั่นเอง ส่วนตัวละครกลุ่มเสาหลักองค์กรนักล่าอสูรนะครับผม โทมิโอกะ กิยุ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นเสาหลักผู้สืบทอดปราณวารีคนปัจจุบัน เขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของซาคอนจิ เขามีนิสัยเงียบขรึม พูดน้อย และแสดงความรู้สึกที่ไม่เกรงอย่างแรง จึงมีปัญหาในการพูดจาสื่อสาร และทำให้ถูกหลายคนเข้าใจผิดจนถึงขั้นโดนเสาหลักคนอื่นเกลียดเอา แต่ที่จริงแล้วกิยูเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นอย่างมาก สามารถตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความเยือกเย็นและใช้เหตุผล กิยูเป็นคนแรกที่เจอทันจิโร่และเนซึโกะ แล้วส่งจดหมายแนะนำให้ทันจิโร่ไปฝึกวิชากับซาคอนจิ ภายหลังถึงกับเอาชีวิตมาช่วยค้ำประกันให้ทันจิโร่และเนซึโกะ ซึ่งกิยูได้พัฒนาปราณวารีกระบวนท่าที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นท่าเฉพาะของตัวเองขึ้นมา เมื่อครั้งที่กิยูเข้าสอบการเป็นนักล่าอสูร เขารอดชีวิตมาได้ทั้งที่หมดสติ ในขณะที่ซาบิโตะซึ่งเป็นเพื่อนรักก็ได้ถูกฆ่า ซึ่งกิยูมีปมด้อยว่าเขาไม่คู่ควรกับตำแหน่งเสาหลักวารี เพราะเขาคิดว่าซาบิโตะนั้นคู่ควรกว่าตน โคโชชิโนบุ อายุ สิบแปด ปี เป็นเสาหลักแมลง ภายนอกเธอเป็นสาวน้อยอ่อนโยนยิ้มแย้มอยู่เสมอ แต่ภายในเธอเป็นสาวสายเอสวาจาเชื่อดเฉือนด้วยรอยยิ้ม และมีความแค้นกับอสูรที่สังหารพี่สาวของเธอ แต่ถ้าพูดคุยกันดีๆ เธอก็จะพร้อมรับฟังเหตุผล และเธอนั้นเป็นคู่กัดกับกียูด้วย ซึ่งเธอไม่ยอมเปิดใจให้ใครง่ายๆ แต่ทันจิโร่พบเธอแค่ไม่นานก็สามารถทำได้ ซึ่งชิโนบุมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าของคฤหาสน์ผีเสื้อ ซึ่งเป็นหน่วยพักฟื้นและหน่วยพยาบาลขององค์กรนักล่าอสูร ซึ่งทำหน้าที่ดูแลคนที่บาดเจ็บ เธอยังเป็นเสาหลักคนเดียวที่ไม่มีกำลังพอจะตัดหัวอสูรได้ เนื่องจากข้อจำกัดด้านสรีระและพละกำลัง เธอจึงพัฒนายาวิเศษขึ้นมาทดแทน นอกจากนี้เธอยังร่วมแลกเปลี่ยนงานค้นคว้าวิจัยการสร้างพิษและยาเปลี่ยนร่างให้กลับมาเป็นมนุษย์กับทามโยะด้วย เธอรู้ตัวว่าคงเป็นเรื่องที่ยากที่จะสังหารอสูรข้างขึ้นที่ฆ่าพี่สาวของเธอได้ จึงได้วางแผนฝึกวิชาพิษสะสมในร่างกาย เพื่อใช้เป็นไพ่ตาย และบอกรูปลักษณ์ของอสูรตนนั้นไว้ให้กับคานาโอะเพื่อให้เธอจัดการต่อนั่นเอง เรนโกคุเคียวจูโร่ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เสาหลักแห่งเพลิง นิสัยร้อนแรง พูดจาตรงไปตรงมา มักจะยิ้มแย้มอยู่เสมอ เป็นคนที่รักความยุติธรรม และจัดว่าเป็นฝีมืออยู่ในกลุ่มต้นๆของเสาหลักนักล่าอสูรในยุคนี้ ซึ่งตระกูลเรนโกคุเป็นหนึ่งในตระกูลนักล่าอสูรที่มีความสามารถที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาปราณมาจากมิสึคุนิโยริอิจิ ผู้ใช้ปราณตะวันคนแรก แล้วพัฒนามาเป็นปราณอัคคี พ่อของเขายังเป็นหนึ่งในอดีตเสาหลักอีก ซึ่งเคียวจูโร่ยังเป็นหนึ่งในคนที่สำคัญ และคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกทันจิโร่ในเวลาต่อมา อุซุยเทนเกน อายุ ยี่สิบสาม ปี เสาหลักเสียง นินจาคลาสโนวา ผู้มีภรรยา สาม คน เป็นอดีตนินจาที่ได้มาเป็นนักล่าอสูร จึงเชี่ยวชาญด้านยุทธวิธี และการลอบสืบหาข่าวสารด้านฝีมือและการล่าอสูรในฐานะหลักดูเหมือนจะอยู่ในระดับกลางๆ แต่ด้านพละกำลังถูกจัดว่าเป็นอันดับสองในกลุ่มเสาหลัก เขาเป็นคนที่ดิบเถื่อน ปากเสีย ยึดภารกิจเป็นอันดับหนึ่ง มีความหลงตัวเองเป็นอย่างมาก และเป็นอีกคนหนึ่งที่ภายหลังได้รับการยอมรับจากพวกทันจิโร่นั่นเอง โทคิโตะ มูอิจิโร่ อายุ สิบสี่ ปี เสาหลักหมอก เป็นเสาหลักที่อายุน้อยที่สุด และยังเป็นนักดาบอัจฉริยะที่เพิ่งเริ่มจับดาบเพียงแค่ไม่กี่เดือน ก็กลายมาเป็นเสาหลักแล้ว เขาเป็นคนที่แสดงความรู้สึกทางสีหน้าไม่ค่อยเก่ง มักจะเหม่อลอยอยู่เสมอ และเป็นอีกคนหนึ่งที่ภายหลังเปิดใจให้กับทันจิโร่หลังทำภารกิจร่วมกันแล้ว มูอิจิโร่ยังเป็นคนแรกที่พอจะหาคำอธิบายให้กับภาษามนุษย์ โดยหาคำตอบได้ว่านักล่าอสูรจะกลุยทางเปิดสัญลักษณ์เพื่อเพิ่มพลังการต่อสู้จะต้องทำเงื่อนไขอะไรบ้าง และภายหลังก็ได้มีการเปิดเผยว่าครอบครัวของเขาเกี่ยวข้องกับอสูรจันทร์ข้างขึ้นอันดับหนึ่ง คันโรจิ มัตสึริ อายุ สิบเก้า ปี เสาหลักแห่งความรัก ซึ่งเป้าหมายของเธอไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่จะปราบอสูรเพียงอย่างเดียว แต่เธอก็ยังมีเป้าหมายอย่างอื่น นั่นก็คือตั้งใจที่จะหาสามีโดยเฉพาะ มิซึริ จุดเด่นก็คือพละกำลังมหาศาล และการตอบสนองของร่างกายมากกว่าคนทั่วไป เป็นคนที่มีบุคลิกที่เปิดเผยและมองโลกในแง่ดี พร้อมจะหลงใหลผู้ชายเก่งๆเท่ๆ และเธอเป็นหนึ่งในเสาหลักที่ได้เห็นใจพวกทันจิโร่และเนซึโกะตั้งแต่แรกๆที่ได้พบ อิกุโระ โอบาไน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เสาหลักงู เขานั้นแอบหลงรักมิซึริแบบออกนอกหน้า ซึ่งทำให้ไม่ค่อยชอบทันจิโร่ที่ในช่วงหลังนั้นได้รับความสนิทสนมจากมิซึริ ซึ่งเป็นคนที่ปากเสียใช้ได้ แต่ในการฝึกกับพวกทันจิโร่ เขาก็จะดูเหมือนจะแยกแยะออกในเรื่องหน้าและอคติส่วนตัว สำหรับปราณงูของเขาก็อยากจะถือว่าเป็นอีกสายที่ได้พัฒนามาจากปราณวารี ภายหลังเขาก็ได้เริ่มเปิดใจให้กับทันจิโร่ในระหว่างร่วมสู้ศึกครั้งสุดท้ายชินาซึกาวะ ซาเดมิ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เสาหลักแห่งวายุ ซึ่งเขานั้นเป็นชายหนุ่มเลือดร้อน เจ้าคิดเจ้าแค้น และเป็นพี่ชายของเกนยะ แม่ของเขาถูกให้กลายเป็นอสูรจนเขาต้องลงมือสังหารแม่ของตัวเอง ซึ่งทำให้เขาเกลียดชังพวกอสูรเป็นอย่างมาก จึงไม่ยอมรับเนซึโกะที่เป็นอสูรให้เข้าองค์กร และเขาก็ยังไม่ค่อยกินเส้นกับกิยุด้วย เพราะคิดเอาเองว่ากิยูถือตัวและมองพวกตนด้อยกว่า แต่ที่จริงแล้วกิยูก็พยายามจะหาทางสื่อสารดีๆอยู่เหมือนกัน ซาเนมินั้นยังมีเลือดชนิดพิเศษที่เป็นพิษต่อพวกอสูร เขาเป็นคนที่ออกตามล่าอสูรตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้เข้าองค์กร ต่อมาจึงถูกชักชวนให้เข้าในองค์กร ช่วงแรกเขาไม่ค่อยพอใจกับคังายะที่เป็นหัวหน้าองค์กรแล้วไม่ได้ทำอะไร แต่หลังจากที่ได้พบกับคางายะแล้วก็ได้สัมผัสถึงความเป็นจริงของอีกฝ่าย เขาก็ได้เคารพบูชาคางายะเป็นอย่างมาก และเขานั้นค่อนข้างเป็นห่วงที่คางายะไม่ยอมให้มีเสาหลักคนไหนมาเป็นองครักษ์ในที่พักของตน ด้านความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของเขากับเกนยะค่อนข้างย่ำแย่ ภายหลังทันจิโร่ก็พยายามจะหาทางเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องคู่นี้ด้วยวิธีการที่ดูเหมือนจะทำได้แย่กว่าเดิม ภายหลังเรื่องจึงได้เปิดเผยว่าที่จริงแล้วเขาพยายามจะผลักไซเกนยะออกไป เพราะไม่ต้องการให้น้องชายเข้ามายุ่งเรื่องกับการล่าอสูร และหวังว่าเกนยะจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแต่งงานมีครอบครัว แทนที่ตัวเขาซึ่งทำไม่ได้นั่นเอง ฮิเมจิมะเกียวเม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เสาหลักหินผา ชายตาบอดที่แข็งแกร่งที่สุดในองค์กรนักล่าอสูร เพียบพร้อมทั้งพละกำลัง การโจมตี เทคนิค ความเร็ว ประสบการณ์ ความคิดการอ่าน และเขานั้นยังมีนิสัยที่อ่อนโยนต่อเด็ก ว่ากันว่าเขานั้นเป็นคนที่ฝึกฝนตัวเองอย่างหนักหน่วงที่สุดของคนหนึ่ง และเป็นเสาหลักที่มีอายุมากที่สุด และได้ตำแหน่งมานานมากที่สุดในยุคปัจจุบัน เกียวเมยังเป็นเสาหลักที่มีความใกล้ชิด และได้รับความไว้วางใจจากคางายะมากที่สุด และได้รับความเคารพยำเกรงจากเสาหลักคนอื่นมากที่สุด ซึ่งเกียวเมเคยมีอดีตที่เจ็บปวด แต่ได้คางายะช่วยเหลือไว้จากการถูกประหาร เขานั้นนับถือคางายะเป็นอย่างมาก แม้จะอายุน้อยกว่า ซึ่งว่าเขาเป็นผู้บุญคุณสูงสุด เขายังเป็นคนที่ช่วยดูแลและฝึกฝนให้เกนยะด้วย หลังจากภายหลังก็ได้เปิดใจยอมรับในความอ่อนโยน และทัศนคติที่ตรงไปตรงมาของทันจิโร่ ส่วนตระกูลอุบุยาชิกิ ผู้นำองค์กรนักล่าอสูรนะครับผม อุบุยาชิกิ คางายะ อายุ ยี่สิบสาม ปี ผู้นำตระกูลอุบุยาชิกิ และเป็นผู้นำขององค์กรนักล่าอสูร เป็นชายหนุ่มที่สุขุม เยือกเย็น เฉลียวฉลาด มักจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ เป็นศูนย์รวมใจของเหล่านักล่าอสูร โดยเฉพาะพวกเสาหลัก เขายังมองออกว่าเนซึโกะเป็นอสูรที่มีคุณสมบัติพิเศษเกินกว่าอสูรทั่วไป เนื่องจากบรรพบุรุษของเขามีสายเลือดเดียวกับมูซันเกือบพันปีก่อน ซึ่งการที่มูซันเป็นต้นกำเนิดของเหล่าอสูร จึงทำให้ตระกูลของเขาถูกคำสาป ส่งผลทำให้คนในตระกูลมีอาการเจ็บป่วยร้ายแรงที่รักษาไม่ได้ และมักจะมีอายุไม่เกิน สามสิบ ปี หรือสั้นกว่านั้น คนในตระกูลของเขาทุกรุ่นจึงต้องรีบแต่งงานเพื่อสร้างทายาทเพื่อให้ตระกูลมีผู้สืบทอดต่อ รวมถึงการตั้งองครักษ์นักล่าอสูรเพื่อหาทางจัดการมูซันให้ได้ เพื่อเป็นการปลดคำสาปและช่วยชีวิตผู้คนที่ถูกอสูรสังหารด้วย คางายะในวัยหนุ่มเคยพยายามที่จะฝึกวิชาดาบ แต่แค่แกว่งดาบเขาก็มีอาการเจ็บที่หัวใจแล้ว เขาสามารถจดจำชื่อของเหล่าบรรดาสมาชิกในองค์นักล่าอสูรได้ทุกคนที่ตายไป แล้วยังคอยไปเยี่ยมคารวะที่สุสานที่ฝังศพของเหล่านักล่าอสูรทุกคนที่เสียชีวิตเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่วัยรุ่นจนกระทั่งอาการป่วยลุกลามไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกแล้ว อุบุยาชิกิ อามาเนะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ภรรยาคู่ชีวิตของคางายะ ตอนที่แต่งงานกัน คางายะอายุ สิบสาม ปี ส่วนเธออายุ สิบเจ็ด ปี ทั้งคู่มีลูก ห้า คน อามาเนะเป็นหญิงสาวที่เงียบขรึม คอยดูแลอาการป่วยของสามี ซึ่งได้รับความเคารพจากเหล่าเสาหลักเป็นอย่างมาก ที่จริงแล้วเธอมีลูกสาวของตระกูลนักบวชที่เคยแนะนำต้นตระกูลของอุบุยาชิกิ ว่าทางที่จะแก้คำสาปได้คือต้องกำจัดมูซัน หลังจากนั้นตระกูลของนักบวชจะยกเลิกให้ลูกสาวแต่งงานกับคนของอุบุยาชิกิทุกรุ่น อุบุยาชิกิ คิริยะ อายุ แปด ปี ลูกชายคนโตและผู้สืบทอดตระกูลอุบุยาชิกิ และเป็นลูกคนกลางจาก ห้า คน มักจะแต่งตัวด้วยชุดกิโมโนแบบผู้หญิง ซึ่งเคยพบกับพวกพ้องของทันจิโร่ในการสอบครั้งสุดท้าย แม้จะอายุน้อยมาก แต่เขานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็ง และไม่หวั่นไหวต่อการเป็นผู้สืบทอด ที่จะต้องแบกรับภาระของตระกูลในการนำองค์กรนั่นเอง ตระกูลอุบุยาชิกิมีลูกสาวทั้งสี่คน ได้แก่ หนึ่ง อุบุยาชิกิ คานาตะ สอง อุบุยาชิกิ นิจิกะ สาม อุบุยาชิกิ ฮินากิ สี่ อุบุยาชิกิ คุอินะ ส่วนครอบครัวคามาโดะนะครับผม ครอบครัวคามาโดะที่แม้จะจบชีวิตกันไปทั้งหมดในตอนแรก แต่ก็ยังคงปรากฏตัวออกมาในห้วงมโนสำนึก เพื่อคอยเรียกสติให้ทันจิโร่และเนซึโกะบ่อยครั้ง ส่วนท่านพ่อมักจะมาในรูปแบบความทรงจำที่เรียกกันว่าครอบครัวนี้ทำงานกันเป็นทีมในสมาชิกได้แก่ คามาโดะทันจูโร่ คามาโดะคิเอะ คามาโดะทาเคโอะ คามาโดะฮานาโกะ คามาโดะชิเงรุ คามาโดะโรกุตะ ส่วนบรรพบุรุษที่มีชื่อว่าคามาโดะซูมิโยชิ ซึ่งเขานั้นเป็นคนที่ได้พบกับมิซึคุนิโยริอิจิ ผู้ใช้ปานตะวันในอดีต ซึ่งเป็นคนเดียวที่ไล่ต้อนมุซันจนเกือบสังหารได้ แต่มุซันก็หนีตายไปก่อน ซูมิโยชิและครอบครัวได้มอบความอบอุ่นให้กับโยริอิจิที่ท้อแท้ในชีวิต ซึ่งตัวเขาได้รับการถ่ายทอดเคล็ดหายใจปานตะวัน รวมถึงต่างหูที่ได้สืบทอดต่อมากันรุ่นสู่รุ่น ซูมิโยชิก็ได้ส่งต่อเคล็ดลับนี้มาในตระกูล กลายเป็นการวิชาไล่ลำฮิโนกามิคางูระที่สืบทอดกันมาจนถึงรุ่นของทันจูโร่พ่อของทันจิโร่นะครับผม ส่วนอสูรที่ไม่ทำร้ายมนุษย์นะครับผม ทามาโยะ หญิงสาวที่เป็นหนึ่งในอสูรไม่กี่ตัวที่เลือกจะใช้ชีวิตอย่างสงบในสังคมมนุษย์ ทามาโยะเป็นคนที่จิตใจอ่อนหวาน มีความเห็นใจในชะตากรรมของพี่น้องทันจิโร่และเนซึโกะมาก ซึ่งไม่มีใครทราบอายุที่แน่ชัด เพราะข้อมูลที่เปิดเผยออกมาคือ ทามาโยะสมัยยังเป็นมนุษย์ ซึ่งเธอมีอาการป่วยร้ายแรงในตอนนั้นเองที่มูซันปรากฏตัวออกมา เธอจึงรับข้อเสนอจากมูซันที่จะเปลี่ยนร่างเธอเป็นอสูรเพื่อรักษาชีวิตไว้ แต่หลังจากกลายเป็นอสูรเธอก็ขาดสติและสังหารสามีและลูก แล้วก็ถูกควบคุมจนกลายเป็นบริวารของมูซัน แต่ภายหลังก็ได้คืนสติจึงแค้นมูซันมาก เธอก็เลยพยายามไม่กินมนุษย์ และศึกษาค้นคว้าวิธีทำให้อสูรกลับคืนเป็นมนุษย์ เป้าหมายของเธอคือการโค่นล้มมูซันให้จงได้ หลังจากพบทันจิโร่แล้ว ซึ่งทันจิโร่ก็มีการติดต่อกับเธอ โดยจะส่งตัวอย่างเลือดของอสูรที่แข็งแกร่งไปให้ และรู้จักกับเสาหลักบางคน เช่น เกียวเม เสาหลักหินผา และชิโนบุเสาหลักแมลง นอกจากนี้ก็ยังมีการแลกเปลี่ยนการวิจัยร่วมกับชิโนบุด้วย ทามาโยะคืนสติจากการควบคุมของมูซันได้ เนื่องจากที่มูซันได้เผชิญหน้ากับซึกิคุนิโยริอิจิ ซึ่งมูซันก็ได้ถูกโค่นพ่ายแพ้จนต้องแยกร่างหนีตาย หลังจากนั้นโยริอิจิจึงได้ขอให้ทามาโยะช่วยศึกษาวิธีปราบมูซันเพิ่มเติม และปล่อยตัวเธอไป แล้วทามาโยะก็ใช้เวลาหลายร้อยปีค้นคว้าตัวยาที่จะคืนร่างอสูรให้กลับมาเป็นมนุษย์นั่นเอง ยูชิโร่เด็กหนุ่มอสูรที่ติดตามทามาโยะอายุประมาณ สองร้อย ปี เป็นคนที่ปากเสีย เมื่อเจอหน้าทันจิโร่และเนซึโกะครั้งแรกก็ได้เปิดปากกระทันหัน และเขาก็ได้เพิดเทิดทูนทามาโยะระดับสูงสุด ซึ่งไม่ค่อยชอบที่ทามาโยะแสดงความดีใจต่อพวกทันจิโร่ เพราะว่าเขานั้นกลัวว่าทามาโยะจะเดือดร้อน แต่ภายหลังด้วยภาวะจำยอมก็ต้องร่วมมือกับทันจิโร่และยังช่วยเหลือในการต่อสู้กับมูซันในศึกสุดท้ายอีกด้วย ส่วนคฤหาสน์ผีเสื้อหน่วยพยาบาลนะครับผม คันซากิ อาโออิ เด็กสาวผู้เข้มงวดและจริงจัง เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยพยาบาลในคฤหาสน์ผีเสื้อที่ขึ้นตรงต่อชิโนบุอีกที ถึงแม้ว่าอาโออิจะผ่านการฝึกนักล่าอสูรมาก็จริง แต่เธอก็ไม่มีความกล้าและความสามารถไปถึงระดับที่จะออกไปต่อสู้แนวหน้าได้ เธอจึงรับหน้าที่ดูแลเหล่านักล่าอสูรที่ได้รับบาดเจ็บ กระทั่งทันจิโร่และพรรคพวก และเธอนั้นค่อนข้างสนิทกับคานาโอะเป็นพิเศษ นาคาฮาระซูมิ เทราอุจิคิโยะ ทาดาคะนาโฮะ เด็กสาวทั้งสามในคฤหาสน์ผีเสื้อ ซึ่งเป็นเด็กในการดูแลของคานาเอะและชิโนบุ ซึ่งพวกเธอคอยดูแลพวกทันจิโร่ไม่ได้รับบาดเจ็บ แล้วถูกส่งตัวมารักษา ซึ่งพวกเธอนั้นเป็นสามสาวน้อยที่จิตใจดี ร่าเริง และคอยช่วยเหลือให้กำลังใจ และเป็นคนแนะนำเคล็ดลับการฝึกปราณให้กับทันจิโร่อีกด้วย ซึ่งสาเหตุที่พวกเธอมาอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อ ก็เป็นเพราะว่าครอบครัวของพวกเธอนั้นถูกอสูรสังหารไปหมดแล้วโคโชคานาเอะ พี่สาวแท้ๆของโคโชชิโนบุ และเป็นอดีตเสาหลักผู้ใช้ปราณบุปผา บุคลิกนิสัยที่ยิ้มแย้มจิตใจดี และมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นอยู่เสมอ แม้แต่กับเหล่าอสูรก็ตาม ครั้งหนึ่ง ชิโนบุเคยเล่าว่าทั้งทันจิโร่และคานาเอะเป็นคนประเภทเดียวกัน ซึ่งคานาเอะยังเป็นคนที่รับเลี้ยงคานาโอะเมื่อตอนที่ถูกพ่อแม่ขายเป็นทาส ซึ่งพาเธอมาดูแลในคฤหาสน์ผีเสื้อเสมือนครอบครัวเดียวกัน เธอยังมอบเหรียญไว้ให้กับคานาโอะซึ่งพกพา และบอกว่าถ้าเธอตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำหรือพูดอะไรก็ให้โยนเหรียญเสี่ยงทายเอา แต่เธอก็ได้บอกว่าวันหนึ่งถ้าคานาโอะพบกับผู้ชายที่ชอบ เธอก็จะตัดสินใจได้ด้วยตนเอง ซึ่งคานาเอะเสียชีวิตเพราะโดนโดมะ ซึ่งเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นอันดับที่สอง ก่อนตายเธอก็ได้บอกลักษณะของอสูรตนนั้นไว้ให้กับชิโนบุ แม้ว่าเธอจะไม่อยากให้น้องสาวต้องใช้ชีวิตด้วยความแค้นก็ตาม แต่คานาเอะมักจะพูดว่าชอบชิโนบุตอนที่ยิ้มแย้มมากกว่า ดังนั้นหลังจากที่เธอเสียชีวิต ชิโนบุก็ได้สะกดกั้นความโกรธของตัวเธอเอง แล้วก็ยิ้มแย้มอยู่เสมอ เพื่อทำตามที่คานาเอะต้องการ มุราตะ นักล่าอสูรหนุ่มและเป็นรุ่นพี่ของพวกทันจิโร่ เป็นนักดาบรุ่นเดียวกับกิยู เขานั้นก็ได้พบกับทันจิโร่ในตอนที่เข้าร่วมการสอบ เขาไม่ได้มีความสามารถโดดเด่นเหมือนกับนักดาบรุ่นใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มของทันจิโร่ เซนิสึ อิโนสุเกะ คานาโอะ เกนยะ ซึ่งทั้งห้าคนถือว่าเป็นหน้าใหม่มาแรงที่ฝีมือก้าวขึ้นเทียบกับระดับเสาหลักได้ ซึ่งมุราตะค่อนข้างขี้ขลาดและไม่กล้าเผชิญหน้ากับเหล่าอสูร แต่เขาก็คอยช่วยเหลือพวกทันจิโร่ในยามจำเป็นเท่าที่กำลังของคนธรรมดาคนหนึ่งจะช่วยไว้ โกโต้ เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกวาด คอยดูแลประสานงานหลังการต่อสู้ ทั้งช่วยเคลื่อนย้ายพวกทันจิโร่ในเวลาที่ได้รับบาดเจ็บ และคอยประสานงานกับหน่วยพยาบาลอีกที เขานับถือพวกทันจิโร่มากที่ต่อสู้โดยไม่กลัวอันตราย โกโต้นั้นเป็นคนที่กล้าเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าตำแหน่งของเขาจะต่ำกว่านั่นเอง โฮตารุ ฮางาเนซุกะ ช่างตีดาบผู้เลือดร้อนแห่งหมู่บ้านช่างตีดาบ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ได้รับภารกิจสำคัญในการตีดาบกับนักล่าอสูรมากมายชั่วอายุคน ฮางาเนซุกะเป็นช่างตีดาบที่มีฝีมือที่มีนิสัยเลือดร้อน และต้องการตีสุดยอดดาบที่จะใช้สังหารอสูรให้ได้ เขาก็ได้รับหน้าที่ตีดาบให้กับทันจิโร่ แต่เพราะว่าทันจิโร่ต้องต่อสู้ศึกหนักมาตลอด ซึ่งทำให้ดาบเสียหายจนหักไปหลายเล่ม ซึ่งนั่นทำให้เขานั้นโกรธเป็นอย่างมากทุกครั้ง ซึ่งสมาชิกของหมู่บ้านนี้ก็จะใส่หน้ากากเทนงุ ซึ่งปิดบังโฉมหน้าเอาไว้ คุวาจิมะ จิโกโร่ อาจารย์ของเซนนิสึเป็นอดีตผู้ใช้ปราณอัศนี หลังจากการวางมือในการล่าอสูร ก็กลายมาเป็นอาจารย์ที่คอยสั่งสอนนักดาบรุ่นถัดไป ซึ่งเขาก็มองเห็นพรสวรรค์ของเซนนิสึที่อยู่ในตัว จึงเคี่ยวเข็ญฝึกฝนให้เจ้าตัวอย่างหนัก ถึงแม้ว่าจะพยายามหนีหรือฝึกขนาดไหนก็ตาม และเป็นคนที่เซนนิสึรัก และเคารพเสมือนปู่แท้ๆ เขายังเป็นคนที่ชี้แนะเซนนิสึว่าไม่ต้องฝึกให้ได้ทุกกระบวนท่า แต่ฝึกท่าเดียวจนบรรลุแตกฉานก็พอแล้ว เมื่อเวลาที่เซนนิสึหมดทางสู้ เขานั้นก็มักจะนึกถึงคำสอนของปู่คุวาจิมะอยู่เสมอ ซึกิคุนิ โยริอิจิ ผู้ใช้ปราณตะวันยอดนักดาบที่ได้ชื่อว่าเป็นนักล่าอสูรที่เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ และเขาเกิดและเติบโตในครอบครัวซามูไรในระหว่างการต่อสู้ยุคสมัยสงครามเซนโกคุ เขาก็ยังมีพรสวรรค์ในฐานะนักดาบอัจฉริยะที่เรียนรู้ในการใช้ดาบอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วัยเด็กเขาก็มีพี่ชายฝาแฝดที่มีชื่อว่าซึกิคุนิ มิจิคัตสึ แต่เป็นพี่ชายของเขากลับรู้ถึงปฏิกิริยาที่ตัวมีความสามารถในฐานะนักดาบมากกว่า โยริอิจิออกจากตระกูล เพราะเขานั้นต้องการเพียงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับภรรยาที่ได้พบกันตั้งแต่เด็ก แต่ภรรยาที่ตั้งท้องอยู่ก็ได้กลับถูกสังหารโดยอสูรที่เข้ามาโจมตีในตอนที่เขาไม่อยู่บ้าน นอกจากนั้นจึงมาหานักดาบในองครักษ์นักล่าอสูรและได้นำวิชาปราณมา ซึ่งถ่ายทอดให้กับนักดาบในองค์กรนี้ นอกจากนี้ยังทำให้ผู้ใช้ปราณสามารถเปิดรอยปราณบนใบหน้า ที่จะส่งผลให้พลังในร่างกายพุ่งถึงขีดสุด รวมถึงการเบิกเนตรทะลุสรรพสิ่งด้วย และนั่นเองก็ทำให้องค์กรนักสู้นักล่าอสูรในยุคของเขานั้น ถูกยกย่องให้เป็นยุคทองที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่วิชาของเขาก็ส่งผลทำให้ผู้ใช้ปราณนั้นมีอายุสั้นลง โยริอิจิก็ยังเกือบสังหารมุซันได้สำเร็จ แต่มุซันก็กลับหนีรอดไปได้ แต่ก็เป็นการช่วยปลดปล่อยทามาโยะที่ถูกมุซันครอบงำไว้ได้ด้วย ต่อมาโยริอิจิก็ถูกกล่าวขอโทษที่ปล่อยให้มุซันหนีไป แล้วพี่ชายของเขาก็ยังมาเป็นอสูรอีก เขาถูกรุมประณามให้ต้องทำฮาราคิริ แต่หัวหน้าองค์กรนักล่าอสูรรุ่นนั้นเพิ่งจะอายุ หก ขวบ แต่ได้ปฏิเสธ แล้วทำเพียงแค่ขับไล่ออกจากองค์กรเท่านั้น การที่มีมัจิคัตสึกลายมาเป็นอสูรจันทร์ข้างขึ้นที่หนึ่งในชื่อว่าโคคุชิโบ และทำให้โยริอิจินั้นเสียใจและผิดหวังอย่างรุนแรง ต่อมาเขาก็ได้เป็นสหายกับคามาโดะซูมิโยชิ บรรพบุรุษของทันจิโร่ จากนั้นเขาก็ได้ชอบมาดื่มชาและใช้เวลาอยู่ในบ้านของคามาโดะ เนื่องจากตัวโยริอิจิไม่มีผู้สืบทอดวิชา ต่างหูตะวันจึงมาเป็นมรดกที่อยู่ในตระกูลของคามาโดะแทน เขานั้นยังถ่ายทอดเคล็ดลับการหายใจของปานตะวันให้กับซูมิโยชิ แล้วซูมิโยชิก็สัญญาที่จะส่งต่อวิชานี้ให้กับลูกหลานต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นวิชาของโยริอิจิจึงได้สืบทอดต่อกันมา โยริอิจิเป็นคนที่ทำลายข้อจำกัดที่กล่าวว่าผู้ใช้ปานที่เปิดรอยปานได้จะสิ้นชีพก่อนอายุ ยี่สิบห้า ปี เขามีชีวิตยืนยาวมาถึง เจ็ดสิบ ปีจนแก่ชราได้ และได้เผชิญหน้ากับพี่ชายตนที่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสิ้นชีพไป เรื่องราวในอดีตของโยริอิจิเปรียบได้เหมือนกับผู้กล้าที่เกิดพร้อมมาในชะตากรรมที่พิฆาตอสูรร้ายให้พินาศ แถมยังมีพลังเหนือล้ำกว่าอสูรทั้งหมดด้วย เพราะมีความประมาทเล็กน้อยจึงทำให้ภารกิจนั้นไม่สำเร็จ ซึ่งทำให้ต้องส่งต่อเคล็ดลับวิชาของตนให้กับคนรุ่นหลัง และนี่นะครับก็คือสรุปเนื้อเรื่องตัวละครจาก Kimitsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับผม เพื่อให้กำลังใจในคลิปต่อๆกันไป สำหรับเนื้อหาอาจจะมีการสปอยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับผม สาเหตุที่ผมทำคลิปนี้นะครับผม เนื่องจากกระแสเกมดังอย่าง Kimitsu no yaiba ฮิโนคามิ โคนิเคิล ซึ่งเป็นเกมที่เพิ่งออกใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ทั้งบน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า นะครับผมสำหรับใครที่อยากไปเล่นนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อเล่นกันได้นะครับผมเพราะมีความสนุกแถมเนื้อเรื่องของตัวเกมนี้ก็เหมือนกับในอนิเมะด้วยนะครับผมหากว่าใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับผมสำหรับผม Ruangrit อนิเมะ ที เอช ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ